สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับโจเสดชผมเองก็อยู่นะครับในหมู่บ้านนะครับของชาวเขานะครับของเวียดนามที่ซาปานะครับหรือหมู่บ้าน Cat Cat Village ครับหรือหมู่บ้านน้องแมวนั่นเองนะครับอ่าบรรยากาศเป็นไงว้าวไม่น่าเชื่อนะครับ สวยงามมากเลยสามร้อยองศาก่อนครับ โอ้โหนี่ผมเองอยู่ตรงไหน ผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ ของหมู่บ้านเสียงดังนะเพราะว่าเป็นน้ำตกด้วยนะครับ บรรยากาศสุดยอดไปเลย ว้าวนะครับ สูดอากาศได้เต็มปอดจริงครับ เพราะว่าประเทศเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่เรียกว่าเพิ่งพัฒนาครับ แล้วก็มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากๆที่สำคัญนะครับซาปาเป็นชายแดน แล้วก็เป็นภูเขายอดเขาสูงครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังเริ่มโด่งดังนะครับ ขนาดเจ้าของ Facebook คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ ก็ยังบินเฮลิคอปเตอร์มาลงเที่ยวที่นี่นะครับดังนั้นถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวครับ อย่าลืมนะครับซาปานะครับ และที่ข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าต้องมีที่ unseen ในเอเชียอีกหลายที่ที่ผมจะพาไปนะครับอ้าวก่อนกลับนะครับหมุนอีกรอบหนึ่ง
อะไร อ๋อ
โอ้เวียนหัวอีกรอบหนึ่ง อ่า
เราก็ไม่สนใจ
โอเค บ๊ายบายครับไปเจอกันช่วงนะครับวิดีโอถัดไปที่ใหม่ครับ